สิทายว่าทายไว้ว่าหลาย
หืม เป็นที่ระลึกให้เพื่อนเห็นบ้าง
เออเป็นยังไงแกแต่งงานไปเพื่อน
โสด
ฮะ
โสดอยู่
เอาคือว่าจะแต่งงาน
ยัง
บ่โอ้ย
อาจจะปีต่อไปเดี๋ยวติดแจ้งกับมันแจ้ง
ฮะ
ถ่ายรูปมันไว้ ให้เขาลง
เออ
สะลงสะไล presentation
จี อันข่อยว่าคือเงียบแท้คือพากันเงียบคือบ่ทายอ้วนคือบ่นั่นข่อย
ผมก็ว่ามาเอาบัตร เจ้าเสียไป
ใส่
ขายแล้วไว้
อ่า
ซุ่มแก่งตำรวจเจ้า
ข่อยโอ้ย ข่อยคนละแกงแล้ว
เอาไปรวด
อีหลีข่อยคนละแกงแล้วอีหลี
ยังบ่
ข่อยอยู่ผู้เดียวได้เดี๋ยวนี้ข่อยอยู่กับลูกข่อย
เขาก็บ่รู้เรื่องรู้เล่า
มันไปดีแล้วล่ะ
อีหลีนี่
อีหลีเพื่อนอีหลีว่าได้ตัว
แต่มันสิมาบ่
ยากเขาก็บ่รู้คือกัน สั่งยัง
อืมไม่อยาก
เจ้ามีไผแน่บาด
เอาตัวเจ็บพวก
เจ้าสิไปขายให้ไผได้แน่
โอ้ย ข่อยก็สิมีไผล่ะ ก็ติดต่อเบิดแล้วมื้อนี้ต่อมันก็เข้าไปอยู่มันเข้าไปสำนักงานเฮานั่นล่ะ
ออกมานี่พันน่ะ
เนี่ยตัวใส่ไปนี่
ไปสร้างแนวคิด
หมดยังหมดนะ
เอายังล่ะ
ถ้าข่อยแล้วบ่มีไผแล้ว ตำรวจก็ให้เขาประสานให้ดอนประสานโลดซุ้มชัยสินซุ้มหยังอะนะ
งานตู้ซ้อมมัน
ให้ประสานเลยประสานไผแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้
โอ้ยขายบัตรได้เป็น10ใบแล้วเด้อ
เออหลายแล้วเด้อ
สิไป
นี่จะทางไฟนี่ล่ะขายทางบักดอนว่าได้สักใบ
บอกก็ไอ้ดอนนั่นล่ะเพราะว่าโทรศัพท์เบอร์ก็มีอยู่ซุหมู่อยู่นี่ก็ได้
อืม
มื้อนี้นัดกันเก็บเงิน ชุดหนึงให้ไอ้น้องไป5ใบมันก็ขายได้แล้ว4ใบแล้วล่ะ
เออ
อาสา5ใบก็ขายได้แล้ว4
เออ
บักกูคิดก็ขายได้ละ4ฮะ
อ้วน
4 4ก็
แข็งไปแข็งไปได้
4 3ก็12ใบแล้วให้พระลาดอนไป10
แต่ซุ่มเก่านั่นนี่ค่ะนี่
กระซุ่มเก้านั่นล่ะมา
บอก
มื้อนี้ก็เลยนัดอาสามาเช็คเงินขายได้ไผแน่แล้ว
อ๋อ อาสาได้จักคน
4คน
สี่ให้ครับ
บัตรแล้วเท่าไหร่ฮะนี่
300
พอจะกินยังสร้างไหมลูก
เหลือบัตรนึงอ่ะขาย
อันมึงสิมาบ่นี่ว่าซั่นมาว่าซั่นมันมามันมาเอาตัวสิมาจังได๋ตัวสิขับรถจังได๋ว่าซั่นเฮาว่ามึงเคยเห็นเขาขับจรวดบ่ว่าซั่นมันว่า
มาได้สาย
แต่มุกดาหาร
โอ้
แต่ขามันนั่นน่ะเนาะขามันขาดไง
อ๋อตอนนั้น
เออตอนนั้นล่ะที่ว่ารถลงอ่ะขาขาด มึงเคยเห็นเขาขี่เครื่องบินบ่ว่าซั่นกูสิมากันมึงขับมึงเอารถว่าซั่นมันว่า
ถูก
ผู้ใดนอโทรหามันลิขิต22แม่ตัวเดินทางจังม่อง
อืม
11บ่ขนาดนั้นเขาก็จะเอาบัตรไว้ให้โตบัตรนึง อืม บ่ เอาวันที่12กันยามมื้อแลงตัวก็สิบ่ฮอดอยู่บ่ อ่า บ่ อืม
เออเขียนไว้ซื้อ
ไปลืมตัว วัชรานี่บัตรหนึงแล้วนี่
วัสระ
เออ
มันจะมาอยู่แม่นบ่
มาบ่มามันก็เอาบัตร
เอามาแม่เงิน
อย่าเฝ้าเงินข่อยบ่ทันพอ
สำคัญมากเงินอยู่
ให้ข่อยไปกดมาซะก่อน โอ้ยอย่าหนาเงินไหล
ไหวบ่เกี่ยวเว้ยบัตรไปเงินมา
เออเออเออ
เอาไว้ก่อนพี่